สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับนี่ วันนี้เราจะ พามาชมนะครับเจ้าซุปเปอร์เกรด โอ้อันนี้พาเจ้ามาร์คทู นี่ซุปเปอร์เกรดโอ้ใส่โลโก้อะไรนี่ เญี่ปุ่น มาร์คทูมาร์คทู เอาสวัสดีครับเสี่ย
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อเดินทางไปไหนครับนี่
ไปปักธงชัย
ปักธงชัย
ครับ
โอ้นี่เผอิญครับนี่มาเจอครับ ไปส่งรถบ่นี่ มาร์คทูครับมาร์คทู รถเก่าในตำนานครับ120โอ้ไม่ล้างให้เขาเลยนี่ไปส่งรถยังไงไม่ล้างไม่อะไรเลยนี่ ซุปเปอร์เกรด รถเสียตินครับ เอ้าไอ้นุ่มไปไหนเอง โอ้สวัสดีครับ เด็กรถบ่
ผมอยู่ที่ปั๊มนี่แหละครับ
อ๋ออยู่เด็กปั๊มบ่
ครับ
นี่เด็กปั๊ม โอ้ อันนี้ก็จอดเติมน้ำมันอยู่นะครับ โอ้สีเดิมของเขาจริงๆเลยนี่มาร์คทูนี่ นี่ เอา ไปด้วยได้ไหมนี่ ไปกับเสียตินดีกว่า ไปด้วยได้ไหมเสีย
ไม่ได้ครับ
โอ้ไปด้วยเขาไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้เดี๋ยว เอานี่ขอเสียตินไปด้วยครับนี่ เดี๋ยวเราจอดรถเราทิ้งไว้นี่แหละ เอารถไปส่งที่ไหนนะเมื่อกี้ฮะ
ได้ ฮะ
ใคร
ไอ้นั่นขึ้นยัง
ไม่รู้แล้ว มันว่าจะเป็นเด็กปั๊มอยู่นี่
ส่งที่อำเภอปักธงชัย
อำเภอปักธงชัย
ครับ
อันนี้ไปครึ่งทางยังนี่
ตอนนี้ถึงหนองกี่แล้วครับ
น้องกีครับน้องกี
ได้ครึ่งทางหรือยัง
ไม่รู้แล้ว
น่าจะครึ่งแล้วนะ
นี่ให้เสียตินขับรถให้นั่งครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไป ดูว่า ส่งบ้านอะไรที่ไหนยังไง อันนี้ถึงน้องกีแล้วครับ ประมาณครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว ว้า10 ล้อนี่ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ10 ล้อเล็กวะ
เออ
เธอได้ไหม KS Tractor โอ้
โอ้คูโบต้า โอ้ สุดจัดเลย อันนี้เอาไอ้คันไหนมาร์คทูบ่
มาร์คทูครับ SK045 โอ้
XK045
ใครเอารถเสียศูนย์มาจอดตรงนี้อ่ะ
โอ้มักไฟบ่
นี่
เออนี่แจ๋วเลยนี่
โอ้
คันนี้ซื้อมากี่เดือนแล้ว
คันนี้ซื้อมา ประมาณกี่เดือนนะ ประมาณ 4-5 เดือนหรือเปล่า เนาะ
เอามาจากไหน
ซื้อมาจากสุพรรณครับคันนี้
สุพรรณ
ครับ
อ๋อ
รถดีครับรถดี รถผมดีมากเลยระบบดีครับ
รถดีไม่ต้องใส่ชูรสบ่
มันเงาะป่าใช่ไหม
อันนี้
เงาะป่าน่ะ
อ๋ออันนี้ยังไม่ถอดร่างเงาะออกบ่
เออไม่ต้องถอด
มันต้องถอด ใส่อย่างงี้ไปเลย
เออ รูปไม่รอ รูปไม่สวย
ลูกไม่สวยแต่สเต็ปได้ สเต็ปจวดว่างั้น
จวดเลย
เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวว่าจะจวดจริงไหมเดี๋ยวไปลงแล้วลองดูซะหน่อย เขาบอกว่ารองไอ้น้องๆอะไร140บ่ อี
เออ เกินไปไหมเนาะ
เนาะ <laughs> นี่แล้วพระก็เป็นพระสมเด็จนะครับนี่มักทูนี่
ไม่ต้องอะไรมากมายครับรถผม ไปซื้อเองลองระบบเอง
น้องรู้เอง
ครับ ไม่ต้องสีสวยไม่ต้องสาดสีอะไรมากมาย
เสียเองซ่อมเองอีก <laughs> โลโก้ญี่ปุ่นยังอยู่เลยเนาะ
นั่นแหละ โก้ญี่ปุ่นสีญี่ปุ่นยังติดอยู่เลยนะ
กลิ่นไอญี่ปุ่นยังเกาะติดอยู่นะครับนี่
นั่นแหละ ไม่ต้องอะไรมากมาย
ไม่ต้องมากมายครับไม่เน้นสี
แต่ถ้าพาผู้หญิงมาซื้อรถด้วยนะแบบนี้อ่ะผู้หญิงเขาไม่เอาหรอก
ไม่เอา
ใช่ไหม ผู้หญิงเขาจะเน้นแต่ไอ้สีสวยๆอ่ะ
นั่นแหละ สีสวยๆต้องทาลิปสติกซะหน่อย
ไอ้สีสวยๆแล้วไปทำงานไปได้อ่ะ
นี่ครับเดินทางครับ เอาไป ทำงานได้ชั่วโมงเดียวก็วูบ อาการอะไรความดันขึ้น
ความดันขึ้น
เบาหวาน อันนี้คือรถใช้งานครับผ่านการผ่านมือมาแล้วผ่านการทดลอง
ทดลองมาแล้ว
นี่โดยนายแพทย์ติน
ทดลองมา
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญ
2 ไร่3ไร่4ไร่5ไร่
นี่
5ไร่แล้ว
ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
ขุดไม่ได้หยุดอ่ะขุดทั้งวันไม่ได้หยุดอ่ะ ความร้อนไม่ถึงครึ่งอ่ะ
นั่นนะ นี่ ขับได้ทั้งวันนะครับไม่มีความร้อนไม่ขึ้น
ขึ้นอยู่แต่ไม่ถึงครึ่ง
ขึ้นแต่ว่าก็ปกติครับปกติ
วัดเวียงกับ130ได้เลยอ่ะ
เนี่ย
130อยู่แถวๆก่อนเข้าประโคนชัยอ่ะ
โอ้ รู้แล้วน่าจะไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นะ
วัดเวียงได้
<laughs>
ดินดานนี่เจาะแตกพวกเลย
ดินดานเจาะแต่เอาไอ้140อะไรไปขุดเจอไอ้ดินดานหน่อยบนไปไม่รอดอ่ะ
อันนี้มันแรงกว่า 140
โอ้
มาร์คทูเนี่ยแรงกว่า
ดูคลิปไอ้มักไฟเขาขุดให้ดูไม่ยอมดูเลย <laughs> มักทูก็ว่ามันแรงผมยังไม่เคยได้ขับเลยมักทูนี่นะ
ไม่เคยขับเหรอ
บัว ผมใจผมชอบแต่มักไฟนี่แหละมันเพรียวมันเร็วมัน
อ๋อ บอผมไม่เอาเลย
ยังไงล่ะมันไปตามมือได้เบามือปิ้ว คอน
ไปตามมือเลยป่ะ
โอ้ย control เบากว่า130อีก
ได้ไหม อันนี้ขนาดยังไม่ใส่สปริงอ่อนนะเนี่ย ใส่สปริงอ่อนนี่เบาวิวเลยสุดๆเอาวะ สปริง control อะ
นี่
เบาวิวเลย
ใส่ไอ้103ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ใส่ได้มาร์คไฟ มาร์คทูมาร์คที
โอ้มาไฟเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้ลงครับ
นี่
มันไม่ต้องไปใส่หรอกเบาปิ้วเลย
บอก
เตะเลย control มันอ่ะมันไม่ฝืดมันไม่หนืดเหมือนไอ้103เนี่ย
ว่าสามมันหนืดเนาะ
โอ้103หนืด
เออ
ดึงตึงมือยังไงหรอก ครับนี่ต่างกันเยอะ แต่ขึ้นไปแล้วมันดูไปแล้วมันตัวมันเล็กไง มันก็ไม่ค่อยบึกบึน แต่ว่าความเพรียวความไวคล่องแคล่วนี่ ระบบถ้าระบบไฟได้นะ แต่ถ้า ระบบไฟไม่ได้นี่ก็งึกงงักงักเหมือนกันนะ
อืม
มันมีอาการ
นู่น นู่นรดน้ำนู่น
ไหน
นู่น รดน้ำนู่น
เนี่ย ขายบ่เนาะ
เอาไป
เขาว่าไอ้มักไฟนี่ เขากลัวแต่ระบบไฟมันนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้ารู้จุดอ่อนของมันแล้วก็
ใช่ผมก็กลัวระบบไฟนั่นแหละ
ของผม อย่างของเสียเพรที่เขาเคยใช้นะ โดนน้ำไม่ได้
อืม
โดนน้ำแล้วงึ้งงงๆเลยเสียเพรไม่กล้าล้างเลย
อืม
แต่ของผมผมล้างดูอะเห็นไหมคลิปล้างเอาไว้นะ
อืม
มันฉีดมันพ่นมันก็ไม่เห็นเป็นไร แต่มันมีอาการอยู่นิดหนึ่งคือตอนมันอืด มันช้าอยู่ๆดีๆมันช้า พอโทรไปไอ้อะไรถามช่างชูบอกว่า เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่
อืม
เดี๋ยวมันนี่เอง
หายเลยวะ
พอเอาแบตมาใส่ใหม่ โอ้โหจวดจ้าดเลย
อ๋อ
ไฟมันมามันได้ไงมันได้
อ่า
ระบบมันแต่ถ้าไฟมันอ่อนแล้วมันก็จะทำให้รถ อืดช้าไปด้วยเลย
อืม
แกว่าไม่มีอะไรก็เปลี่ยนแค่แบตก็ลองทำตามแก
อืม
เปลี่ยนแบตปุ๊บ มาเหมือนเดิมเลยไม่ต้องไปตั้งอะไรเทชเชื่ออะไรอีกเลย
อืม
ไม่ต้องไปตั้งไปทำมัน นี่ ช่างชูจะดีอย่างหนึ่งนะแกจะแนะนำก่อนนะ ไม่ใช่ว่า เราโทรไปว่ามีอาการแล้วแกจะมาอย่างเดียวนะ
อืม
แกจะแนะนำให้เรา
ใช่นี่
ดูอาการก่อนดูทำตามแกก่อนแต่ถ้าไม่ได้แกจะมาให้
ใช่ใช่ ครับ
นี่ก็คือข้อดีนะครับช่าง ไม่ใช่ว่าจะมาก็จะ มาเอาอย่างเดียวนี่คือหากินด้วยกันครับ พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดครับกับช่างชูนี่ อันนี้เราไปปักธงชัยครับนี่เดินทางมาออกจากหนองกี่มาแล้วครับ
เขาเรียกว่า ช่างเขามีจรรยาบรรณ
นั่นแหละ
อืม
คือแกดูแลเราอยู่ตลอดเหมือนกันแหละ
ถ้าช่างไม่มีจรรยาบรรณจะเอาอย่างเดียวเลย
โอ้ยมา ไอ้ตรงไหนไม่เสียก็บอกเสียก็มี โอ้ ว่าไปทั่วมั่วไปหมด
อืม
อันนี้ถ้าไม่เสียจริงๆไม่อาการว่าไม่ไปไม่ไหวจริงๆแก ก็มาให้นะครับมาก็จะ เช็คแล้วก็ผ่านเลยครับไม่มีต้องมาแก้ไขงานอีก มาคือจบนะครับช่างชู
ลูกพี่ช่างวิน
ลูกพี่ของช่างวิน
ไม่มีการไปชี้เป้าอ่ะ
ไหน
ชี้เป้า
ชี้เป้าแบบไหน
ชี้เป้าไง ชี้เป้าให้เจ้าของทำเอง
<laughs> ไม่มี มาแกก็จะดูแล้วก็บอกตรงไหนทำก็คือทำเลย
<laughs> ชี้เป้าให้เจ้าของทำเองอ่ะ
นี่เราก็ไปส่งรถด้วยแล้วก็จะแวะนะครับตรงไหนมี ใครจะขายไหมเจ๊ติน
นั่นแหละ
ใครจะขายแล้วเราซื้อเลย
ซื้อเลยครับ
เดี๋ยวซื้อเลย นี่จะซื้ออีก
หาได้ก็ซื้อเลย
นั่นแหละ
<coughs> นี่ทำให้คนเป็นคนอีก
นี่ของผมมีอยู่คันหนึ่งนี่ นี่จอดไว้นี่จะทำเงี้ย
เอวเลย
ถ้ามีแมคโครเล็กนี่เอาใส่ขึ้น
นี่
สบายๆเนี่ย
โอ้รถเก่านอกตัวนี้
โอ้นี่ พูดถึงไม่ได้เลยสงสัยดวง จะได้แมคโครเล็กอีกคันบ่ <laughs> เนี่ยไปไหนไม่อยากไปไหนอย่างงี้แหละเห็นของอะไรไม่ได้หลอน อยากได้
กิเลสขึ้น
กิเลสขึ้น เอาฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปลงกันที่ไหนเดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เอาตอนนี้ก็บายบายครับ